โอเค นี่มันจะมีจะมีตีกรอบบอกถ้าไม่มีตีกรอบก็อ่ะอันบันทึกไปเลยค่ะ เนี่ยมันเลื่อนกรอบให้ให้พอดีกับรูปตัวได้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดปิดใหม่แล้วภาพมันจะขึ้น เพราะว่าเครื่องนี้มันไม่มีรีเอยมือถือมันไม่มี refresh ไงถ้ามี refresh ปุ๊บนะรูปมันจะขึ้นเลย อ่าแล้วก็ อันนี้ก็เสร็จแล้วก็ลอง สร้างปุ่มดำเนินการ กดไปที่สร้างปุ่มดำเนินการนะคะ อันนี้อันนี้ อันนี้เราเราเลือกเองว่าเราจะสร้างปุ่มปุ่มอะไร มันมีอย่างจองเลยเลือกซื้อเว็บไซต์ดูบัตรของขวัญใช้แอปเล่นเกมลงทะเบียนชมวิดีโอ ก็สร้างปุ่มเป็นกดติดตามก็ได้ข้างล่างนะคะ ติดตามล่างสุดเลย ก็ให้ให้โพสไปให้คนเขาเห็นเพจเราเขาติดตามเรานะคะ ติดตามอยู่ข้างล่างสุดนะคะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ย ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ มีใครได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ฮัลโหล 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 น้องยาว
ได้ยินชัด ได้ยินชัดเจนครับ
ได้ยินไหมคะ โอเค
ได้ยินชัดเจนครับ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ ฮัลโหล มันมีปัญหาตรงไหนอ่ะ
ได้ยินครับ ได้ยินครับ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วตรงนี้ตรงนี้โอเค
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค
อ่ะ ได้ยินแล้วไหมคะ เสียงเป็นอะไรอ่ะ อืม เดี๋ยวปรับเสียง โอเค เออก็กดติดตามข้างล่างสุดนะคะที่มีปุ่มติดตามอ่ะปุ่มดำเนินการอ่ะโอเค อันนี้ก็ข้างบนสร้างนะคะ เกิดข้อผิดพลาด อ่าคลิกตกลงออกก่อน ช่วยให้ผู้คนติดตามเพจคุณได้ง่ายขึ้น แล้วก็เราเรากดใหม่อีกทีนึง โอเคอ้าว ให้กดออกเลย กดตกลงก่อน ยังไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปรับอีกที แสดงว่ามันเกิดผิดพลาดไง งั้นย้อนสอนก่อนค่ะ เลยเลื่อนเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปค่ะ น้องลำยาวเลื่อนขึ้นไปนะคะสไลด์ขึ้นไป ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยสร้างทีหลัง อันนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่น้องที่น้องทำรูปโปรไฟล์ข้างบนเนี่ย ก็คราวนี้คราวนี้เราเราก็ได้ได้หน้าบ้านของตัวเองและหน้าร้านของตัวเองแล้วนะคะต่อไปก็พอทำทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็โพสต์ โพสต์เหมือนกับที่เราโพสต์โพสต์หน้าบ้านคือ Facebook เหมือนกัน โพสต์เหมือนกันแต่แล้วก็การสร้างเพจอ่ะเราต้องคอนเทนต์ดีๆอ่ะ คอนเทนต์เนี่ยให้ให้คน ให้คนที่ที่เราต้องต้องการจะส่งอ่ะกลุ่มเป้าหมายอ่ะ ในเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองล้านคนทั่วประเทศอ่ะได้เห็น เราต้องเขียนคอนเทนต์ดีๆให้เขาแบบโดนๆนะให้ให้เขาเห็นเขามาสนใจและติดตาม
ค่ะ แม่อ้อยคะแม่อ้อยคะการเขียนคอนเทนต์เนี่ยเราจะมีหลักการเขียนยังไงอะคะให้โดนนะคะ
ค่ะ คือเรา หลักหลักการเขียนอะ หนึ่ง ให้เขาสนให้เขาสนใจ สนใจสองให้เขาสงสัยว่าเราทำเราทำเพจเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร เรา คือเขียนคอนเทนต์ในแนวที่ว่าให้เขาสนใจแล้วก็สงสัยนะคะแล้วเขาจะเข้ามาดูเพจเราแล้วก็เข้ามาดูข้อมูลในเพจเราแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเขียนคอนเทนต์ดีๆไงเราก็ลองไปไปค้นหาข้อมูลหาความรู้ เราสามารถหาความรู้ด้วยตัวเองได้จากเอ่อจาก YouTube ก็ได้ จาก จาก YouTube ก็ได้จากคนที่เขาเขาทำคอนเทนต์เป็นยังไงอ่ะเขาเขาจะแบ่งปันความรู้ให้เรา เราสามารถศึกษาข้อมูลตรงนั้นได้เลยค่ะ
คอนคอนเทนต์นี่คือเนื้อหาสาระใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่ค่ะคอนเทนต์ก็คือเนื้อหาที่ว่า อย่างเช่นว่าบางคนอ่ะอาจจะขายเสื้อผ้าขายรองเท้าหรืออะไรเนี่ยเขาจะโพสต์เขาจะเขียนคอนเทนต์ว่ามันเหมือนกับว่าไงอ่ะให้คนเขาเขาสนใจและสงสัยไงว่ามันคืออะไร อย่างเช่นว่าเอ้ย อย่างอย่างอายกตัวอย่างอะไรนะ ยกตัวอย่างเครื่องซักผ้าอ่ะ แล้วเครื่องซักผ้าแล้ว ถึงถึงจะบอกราคาหรืออะไร
Bluetooth mode. Audio input.
ไม่เทรดไม่ ไม่ได้ไม่ได้เล่นหุ้น ไม่ได้เล่นหุ้นแล้วก็ไม่ไม่ใช่การพนันหรืออะไรแล้วก็เขียนเขียนคำคอนเทนต์ไปอ่ะ ว่าให้เขารู้ว่าเออเนี่ยเราทำอะไรอยู่ ทำนองเนี้ยเราทำอะไรอยู่เราสร้างเพจเพื่ออะไรจุดประสงค์อ่ะเราต้องการอะไรในส่วนการยิง ad อ่ะ การยิง ad อ่ะเราเราต้องต้องยิง ad ไปที่กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการจะยิง กลุ่มเป้าหมายอายุอ่ะอายุเท่าไหร่อายุประมาณยี่สิบขึ้นไป ขึ้นไป แล้วก็ตามกลุ่มที่ที่เราสามารถพูดคุยกับคนใหม่ๆได้แต่ถ้าเราวัยรุ่นบางคนก็ยิงช่วงอายุของวัยรุ่นช่วงวัยของเขาอย่างวัยเราอายุอายุเราเพิ่มขึ้นอ่ะเราก็ ยิงตามกลุ่มอายุตามอายุเราอ่ะหรือถ้าเราพูดกับเด็กวัยรุ่นเป็นเราก็ยิงเราก็ยิงไปได้ หมดทุกเพศทุกวัยเลยอายุยี่สิบขึ้นไปนะคะ ประมาณนั้นแล้วก็กลุ่มเป้าหมายอ่ะสามารถเลือก
Bluetooth mode. Audio input.
การเงินได้แล้วก็สามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ แล้วก็เลือกกลุ่มที่อายุเท่าไหร่ ได้ค่ะการยิง ad เป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็ ถ้าใครอยากจะยิง ad เร็วอ่ะอยากโอ้ยชวนคนไม่เป็น ทำมาตั้งนานแล้วหาคนไม่ได้เลยพูดอะไร ตกพอพูดอะไรแล้ว
มันดังเกินนะกูก็ลดมึงไม่ได้ อืมก็มีปัญหากู
Bluetooth mode.
Audio input.
ทีนี้สร้างสร้างหน้าเพจเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะก็หาภาพหาอะไรมาโพสต์ มาโพสต์แบบแบบหน้าเฟซบุ๊กก็ได้แบบให้คนมันตื่นเต้นก็ได้แบบว่าเอ้ยแบบเขียนแบบ อะไรอ่ะให้ให้ตัวเองสนุกอ่ะสนุกกับออกแคกอ่ะว่าเออ โพสต์แบบหน้าเฟซหรือโพสต์แบบแบบหน้าบ้านเราอ่ะเฟซบุ๊กของเราอ่ะ ก็สามารถมาโพสต์ในในเพจได้อย่างเมื่อกี้เงินก็เด้งเด้งขึ้นโอ๊ยวันนี้ได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็โพสต์ลงไปเลยได้นะคะ อันนี้ได้แล้วก็ยิง ad ก็ได้ด้วย
ค่ะ
แต่สร้างคอนเทนต์ให้คนแบบเฮ้ยเราทำอะไรกันวะอยู่ๆก็มากรีดกรีดทั้งวันเลยเดี๋ยวก็
Bluetooth mode. Audio input.
ว่า คือใครอยากจะได้ได้ทางลัดอะสร้างเพจอะดีที่สุดถ้าถ้าตัดสินใจยอมเสียเงินอะขั้นต่ำแค่สองร้อยกว่าบาท
อิ่มแล้วยัง
ขอให้ได้คนแค่ได้คนอย่างน้อยอะ จริงๆการทำออกแคอะแค่จับมือทำแค่สองคน
ไม่เผ็ดเลย
สองคนเองแล้วก็พาเขาไปทำเหมือนเรา
ฮะ
เรา
ทอดมัน
ถามว่าอร่อยไหมไข่เป็ดตอบว่าไม่เผ็ดเลย
อร่อย
ตอบว่าไม่เผ็ดเลยทอดมันยังงงเลย ยิงเพจได้ผลเหรอวะ ยิงเพจได้ผลเหรอ
ไม่แน่หรอกคนเจอเข้าบางทีมันก็
ก็คอนเทนต์มันก็อยู่ที่คอนเทนต์อะ
ตื่นเต้น อืมตื่นเต้น
ไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท แล้วจะบรรลุธรรม ไม่ได้สองโอกาสจะได้โอกาสที่สาม เขาจะไปมีโอกาสได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันอีก แล้วจะบรรลุธรรม ถ้าไม่ได้สามโอกาสจะเจอโอกาสที่สี่ เขาจะเจอเทพบริษัทผู้เกิดก่อน จะมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลังถึงธรรมะ แล้วเขาจะบรรลุธรรม นี่ เห็นนะ มีเหตุผลไม่ได้พูดแบบลอยๆ ดังนั้นการที่เราสั่งสมสุตตะฟังธรรมพุทธเจ้ามากเนี่ย จนคล่องปากขึ้นใจเนี่ย มีประโยชน์มาก ทำไปเถอะนะ ไม่เสียหายนะ และคนใดที่ทำให้อีกคนหนึ่งเนี่ย เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ หรือทำให้เขารู้แจ้งอริยสัจสี่ หรือทำให้เขาเนี่ยรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติหลุดพ้น บุคคลนั้นเนี่ยชื่อว่าเป็นบุคคลผู้มีอุปการะมากต่อบุคคล อาตมาก็เลยมานึกถึงนะ จังหวัดทหารบกที่ผบ.ค่ายอ่า อุปการะลูกน้องด้วยกัน ฟังเข้าไปนะ พุทธวจนะ ยัดเยียดไปก่อนนะ <laughs> รู้ไม่รู้ฟังไปนะ อ่า ถ้าโยมศรัทธาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขึ้นมาเมื่อไหร่ บุคคลนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีอุปการะมากต่อบุคคลนี้ และการกระทำปฏิการะคือการลุกรับกราบไหว้นะ การตามถวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชนะ ต่อบุคคล ทำได้โดยง่าย หาได้ยาก ไม่ยาก คนที่จะประกาศยืนหยัดกับคำพระศาสดาประกาศคำพระพุทธเจ้าออกไป ไม่ง่ายนะ โยมลองดูง่ายๆ ในครอบครัวเนี่ย เย็นนี้กลับไปเลย ประกาศคำตถาคต โดนสวนกลับมาเลย โอ้ยไม่หรอก ฉันยังอีกนาน โอ้โห กว่าจะอธิบายกันเข้าใจนะ โยมจะเจออุปสรรคมากมาย ในการที่จะทำตนเป็นนะ แต่ด้วยเชื่อบารมีของพระศาสดานะ เจริญแน่นอน ไม่มีเสื่อมนะ ทีนี้พวกมาจากพวกเรา การทำบุญก็ถามว่าการทำบุญถ้าไม่มีขันน้ำมนต์จะทำอย่างไร รายละเอียดวิธีปฏิบัติดูจากไหนครับ อืม
อืม
คว่ำขันได้เลยนะ อืม ไม่ต้องมี น้ำมันตะมันตาเนี่ยไม่ต้องมี สาย อะไรไม่ต้องมี ความเป็นมงคลของสัตว์ทำยังไง พระศาสดาบัญญัติฤกษ์ยามเหมือนกันนะ เวลาเราไปดูหมอฤกษ์ยามนี่คืออะไร ตัวเลขดวงดาวอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่พระเจ้าบัญญัติอะไร พระองค์บอกว่า สัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริตในเวลาเช้า เช้านั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น เวลากลางวันกับเย็นก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นเวลาโยมจะขึ้นบ้านใหม่ออกรถนะ อะไรก็ตามทำพิธีมงคล ตั้งเจตนาของเราประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ณ เวลานั้นเป็นมงคลแล้ว น่า เข้าใจไหม ง่ายไหม ง่ายนิดเดียว กายสุจริตมีอะไรสามอย่าง ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม จะออกรถปุ๊บเนี่ยตั้งใจเลย ฉันจะรักษาศีลห้าสามข้อแรก และฉันจะรักษา วจีสุจริตสามข้อ อ่ะสี่ข้อ ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ฉันจะทำมโนสุจริตสามข้อ ไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ไม่พยาบาท ไม่มีมิจฉาทิฏฐิ ตั้งเจตนาอย่างนี้แล้ว อยากทำอะไร ทำไปเลย นั่นคือความเป็นมงคลแล้ว ง่ายที่สุดเลย เห็นไหม หลักการพระศาสดาง่ายแล้วถูกต้องด้วย ได้ผลจริงด้วย เวลาโยมต้องการให้สถานที่ใดเป็นมงคล ให้ไปนั่งสมาธิที่สถานที่นั้น หรือเดินจงกรมที่สถานที่นั้น ทำสมาธิที่นั่น พุทธเจ้าบอกว่าสถานที่ใดก็ตาม ถ้าบุคคลใดเนี่ยมาทำสมาธิเข้าฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ ในสถานที่นั้นเนี่ย สถานที่นั้นเรียกสถานที่อันเป็นทิพย์ อ่า เราอยากให้บ้านเราเป็นทิพย์เนี่ย โยมนั่งสมาธิ แล้วที่นั้นจะเป็นที่อันเป็นทิพย์ เห็นไหม เป็นที่ที่ดีงาม ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองหมดนะ ดังนั้นความเจริญรุ่งเรือง มาจากตรงนี้นะ ดังนั้นเมื่อไม่มีขันน้ำมนต์ไม่ยากนะ โยมนิมนต์พระมา นิมนต์มาเสร็จปุ๊บเนี่ยทำอะไร พอสมณะเข้าบ้านแล้วเนี่ย อย่าลืมกระทำกิจอันนี้ ลุกรับ กราบไหว้ ให้อาสนะ นะ แบ่งปันของให้ตามสามารถตามกำลัง เข้าไปนั่งใกล้ เข้าไปเงี่ยโสตลง ฟังธรรม อันนี้ความที่ พระเจ้ามีบอกไว้หมดเลย ที่บอกตรงเนี้ยถ้าโยมไปได้ไปดูในหนังสือภพภูมิมันจะมีเทวดาอยู่หลายกลุ่มเลยมาบอกกับพระเจ้า เทวดากลุ่มที่เร็วที่สุดเนี่ยก็บอกว่า สมัยข้าพระองค์เป็นมนุษย์เนี่ยสมณะเข้าบ้านไม่ลุกรับไม่กราบไหว้ไม่ให้อาสนะนะ แย่เลยมาเกิดเป็นเทวดาชั้นเลวนะ อีกพวกหนึ่งก็เลยมาบอกกับพระเจ้าบอกข้าพระองค์เนี่ยเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นเพราะว่าเมื่อสมณะเข้าบ้านข้าพระองค์ลุกรับแต่ไม่กราบไหว้ไม่ให้อาสนะไม่แบ่งปันของให้ตามสามารถตามกำลัง ก็เลยมาเกิดตรงนี้อีกพวกหนึ่งมาอีกบอกอ่าพวกของผมเนี่ยเป็นเทวดาชั้นสูงในสองพวกเนี่ยเพราะข้าพระองค์เนี่ยสมัยเป็นมนุษย์ สมณะเข้าบ้านลุกรับกราบไหว้ให้อาสนะ มาตามที่เล่าเนี่ยในภพภูมิจะรวมไว้ นะพระเจ้าจะเล่าให้ภิกษุฟังเนี่ยเนี่ยนะมี กรณีอย่างนี้เกิดขึ้นนะปั๊บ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 ทำให้เรารู้
Bluetooth mode.
ขั้นตอนในการที่สมณะเข้าบ้าน
Audio input.
แล้วเราก็เจอบ่อยๆนะ
ภาษาอังกฤษอ่ะ
เวลาเขานิมนต์ไปบ้านเนี่ยเขาก็นึกว่าแบบญาติโยมเดี๋ยวพระคงหาที่นั่งเองไม่ใช่
ดูด้วยว่าจะผ่านไหมโอ้เนี่ยผ่านเห็นไหม
เยี่ยมเราก็เรียก
โอ้โหตัวเลขเยอะจัง
เชิญยังไง นะเขาไม่เชิญนั่งไหว้ก็ไม่ไหว้กราบก็ไม่กราบ
อ่ะ
มาทำอะไรวะเนี่ย
อ่ะน้องนงยาวเอาตัวไหน
นั่งก็ไม่เชิญ
ตัวเลขเยอะเลยเนี่ย
เขาก็เออไม่รู้ทำตัวไม่เป็นอย่างเงี้ยนะฉะนั้นวันนี้เรารู้เทคนิคแล้วว่าพระเจ้าทำยังไงพวกนี้เนี่ยเป็นเหตุให้เกิดเป็นเทวดา
ถ้าจะเลิกก็ ก็สร้างผู้ใช้เลยถ้าไม่เอาก็ก็เปลี่ยน
แต่จะเป็นเทวดาชั้นสูงละเอียดปราณีตมันเป็นความละเอียดปราณีต
เขียนเป็นชื่อก็ได้ จริงๆสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ได้นะคะ
ดังนั้นถ้าจิตเราเนี่ย
อ่าตกลง
ละเอียดปราณีต
เนี่ยเห็นไหมเราก็ได้นี่แล้ว
ขั้นตอนพวกนี้ง่ายๆเลยนะ
ก็ได้ลิงก์แล้ว เราสามารถเอาลิงก์ตัวนี้ที่เราสร้างสร้างชื่อสร้างชื่อของตัวเองอ่ะเอาเอาไป
เราก็จะทำ ได้ ก็จะมีตั้งแต่การลุกรับกราบไหว้ให้อาสนะ
แชร์เอาแบ่งแบ่งปันบอกต่อเพื่อนได้ให้เพื่อนเข้ามากดลิงก์เรา
ของให้ตามสามารถตามกำลัง
แล้วก็ กดลิงก์เราแล้วก็จะ
เข้าไปนั่งบ้าน
มันจะเข้าไปหาเพจของเราเองเลยแล้วเขาจะกดติดตามกดไลค์
ไหว้ทางนี้นะตรง แล้วต้องกราบลุกรับ
เราสามารถเอาลิงก์เนี่ยไปไปแจกเพื่อนใน
ไม่ใช่ไปนั่งไหว้แล้ว
ในกลุ่มไลน์ก็ได้
ยกมือ
ให้เขาติดตามเพจหน่อย
ต้องระวังไม่ใช่
หรือก็เพื่อนในกลุ่มเฟซของเราก็ได้ให้เขาติดตามอย่างเงี้ยได้นะคะ
วางท่านให้ท่านวางเรา นะ เข้าไปไหว้เลยนะโอ้โหไหว้จ้องเลย
แล้วเวลาเชิญเพื่อนอ่ะ เลื่อนลงไปข้างล่างนิดนึงอ่ะ
จะรำคาญบ้างเรื่องโน้นเรื่องนี้
ลองเลื่อนขึ้นไปฮะ แล้วเวลาวิธีเชิญเพื่อนอ่ะเนี่ย รูปเพื่อนข้างล่างอ่ะเราก็กดเชิญเพื่อนในในในกลุ่มเราอ่ะเพื่อนของเรามีกี่คนอ่ะแล้วก็ติ๊ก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 เชิญให้หมดเลย แล้วเขาก็จะเห็นเพจเราอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเราสามารถเชิญเพื่อนได้ให้เขามาถูกใจเพจเรา อ่ะ อันนี้ไม่ต้องกดนะอันนี้มันซ่อนเพื่อนที่แนะนำ <laughs> ก็เราสามารถเลื่อนเนี่ยเนี่ยเชิญเนี่ยกลุ่มเชิญเพื่อนเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเรามีกี่คนเราก็เชิญให้หมดเลย เชิญหมดเลยค่ะ พอเชิญ แล้วคนไหนที่เราอยากเชิญเราก็เชิญเขาไป นะเดี๋ยวเพื่อนๆของน้องนงเยาว์ก็จะได้เห็นไงว่าเราอะเชิญเขาไปแล้วเขาเห็นแล้วเขาจะกด เขาจะกดถูกใจเรานะคะ โอเคค่ะ นี่ก็หมดแล้ว มีอะไรมีอะไรสงสัยไหมคะ ถามได้ค่ะ ใครที่ยังไม่มีเพจก็ก็ลอง สร้างเพจดูดูได้นะคะ จริงๆการสอนเพจเนี่ยมันมันไม่ยากหรอกทำง่ายมากเลยแล้วก็ เอ่อส่วน ต่างๆในในในเพจเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะมัน คือมันทำให้เราเข้าใจง่าย แล้วก็บางทีบางคนเนี่ยทำไม่เป็นเนี่ยเวลาเรามาสร้างเพจอ่ะแล้วเพจเนี่ยปุ่มต่างๆเขาจะบอกเราหมดเลยเหมือนกับว่าเขาสอนเราไปในตัว สร้างเพจได้ง่ายๆง่ายมากเลยค่ะ มีอะไรไหมเอ่ยถามได้นะคะ หรือใครอยากจะสร้างเพจตอนนี้ก็มาแชร์มาแชร์ได้นะคะน้องนงเยาว์อ่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วส่วนคนอื่นเนี่ยใครอยากสร้างเพจก็มาสร้างเพจตอนนี้ได้เลยนะคะมาแชร์มาแบ่งปันกัน ฮัลโหล เงียบ มีอะไรสงสัยไหมเอ่ย มามานั่งพูดคุยกันเล่นๆก็ได้ <laughs> การสอนเพจนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้
ยังยัง ยังไม่ไหวไม่ไหวทำโพสต์
เดี๋ยววันนี้แม่อ้อยจะไลฟ์สดด้วย
โพสต์ทุกวันโอเคโอเคขอบคุณมากไม่ไหว
ค่ะ